ไม่
ผมเห็นแล้วว่าแต่ทำเป็น ชุบอยู่
อยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยไงประเด็น
โดนจนป้ายอะไรระเบิดเลย
Welcome to P U B G Mobile.
แถบเอาชุดเปล่า
เอาเอา
สีอะไร
มันไม่ได้ใส่ชุดไม่ตึงเลย
เอาสีอะไร
Let's fight together.
สีเหลืองสีเหลือง
Let's head to Hold House.
โอเคปิดไปแล้ว
ปิดไมค์เปิดใหม่ด้วยนะจ๊ะ iOS
ปิดแล้ว
I made the top three just now.
เซ็งเลยผมไม่น่าเป็นยิงเลยน็อกคนน็อกปุ๊บแม่งเกมเปลี่ยนเลย
เออ <laughs> ไม่คิดมันจะมาไวด้วย
น็อก
ได้ยินเสียงรถก็เลยอุตส่าห์ไปดักรอไปรับแล้วนะไอ้เหี้ยไม่รู้มันปาระเบิดมาตอนไหน สัญลักษณ์ระเบิดไม่ขึ้นด้วยอะ
หรือมันขับรถ หรือมันขับรถยางแตกวะผมคิดอยู่
รถนั้นมันขับสี่นี่ขับสี่อะไรก็โดน
Let's head to here.
ใช่ไหม
อืม
เออเรื่องปะปะ
ต้องยิงสองล้อเลยอ่ะ
เหยียค้าง
โอ้กระตุกว่ะ
เหยียกค้างเลย
กระตุกแวกระตุกแวบหนึ่ง
ใช่ผมก็เป็น
เอ อ รอบๆมีตรงนี้เรามีหรือเปล่าวะดูก่อน
กระตุกเหมือนมีคนตามมาเลยวะ
เมนอ่ะพี่
มีไหม
มีไหม
เมนอ่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นนะครับ
ตอนกระโดดเมื่อกี้กระตุกค้างเลยของผม สองวิได้มั้ย
โอ้โหทำไมเป็นเกมทำไมมันเกม มีคุณภาพอย่างเงี้ย
เกมคุณภาพ
อืม
แจ้งเกมเลย
ไอ้บูไอ้โบอะมัน
ได้สามนะตรงนี้
I got supplies.
มันสุ่มของแล้วปืนหายไอ้โบไอ้บูอ่ะ
เดี๋ยวทำไง
อ๋อปืนใหม่ปืนใหม่ปืนสีเขียวครับ
อืมแจ้งใน
หาหลายคนอยู่นะ
I got supplies.
เหมือนจะ
มันหาหลายคนอยู่นะผมเห็นเขาบ่นๆกันอยู่
ชุดมันตลกอ่ะแบบมันแยกเป็นเสื้อแดง เสื้อแดง กางเกงแดงแยกชิ้นเลย
เก็บทุกเม็ด
มันกลัวคนเขาทำฉายาไม่ครบกันมั้ง
อ๋อ
เนี่ยผมขาดของทองอีกสามอีกสามชิ้นเนี่ยผมจะได้ ได้กรอบรูปนั้นแล้วนะ
กรอบใช่ไหม
อืม ว่าจะไปเอารองเท้าอ่ะ
ผมนึกว่าสนึกว่าสุ่มได้
ได้ไหมลองใส่ดูเฉย
เอ๊ะเจ๊ขามีมีสาย อ๋อมีสายฟ้าเท่าไหร่ครับตอนนี้
ไม่มีสักอันเลยผมไปแลกเป็นอันนั้นไปหมดแล้วเศษตอนแรกไม่คิดว่าจะเอาไง
แต้มไก่แต้มไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปแลกเป็นไอ้นั่น ไอ้อะไรวะ ท้ายปืนเออเศษท้ายปืน
ท้าย
ใช้เกียร์อันแรกอ่ะท้ายมันเลย
ห้าสิบ
อุ้ยโคตรเยอะ
ผมก็ว่าเยอะ
โคตรเคี้ยวเลยอืม
ห้าสิบเท่ากับหนึ่งหนึ่งอัน หมายถึงว่าถ้าห้าอันน่ะถ้าห้าอันน่ะห้าสายเศษห้าสายฟ้ามาได้ได้เศษท้ายอันหนึ่งไง
เยอะเกินไปหรือเปล่า
ผมออกจากเสาชุบแล้วนะ
ครับผม
โอเค
ไม่มีปืนมีแต่ เอ เค กับ เอ็ม สิบหก
I got supplies.
นี่เอ็มโฟ
เดินมานี่แล้ว
เฮ้ยบ้านแตกมี
ที่ผมมา
บ้านสลิงบ้านสลิงมี
Marked a location.
โอเค
โอเค
ปอดจ้า
เลดโซนลงอันนี้ว่ะ
เกมก็เพิ่งมาสักเมื่อสักพักเมื่อสักพักนึงใช่ไหม
เออแข่งไก่รอบนี้จบไปนะ ใช่เมื่อกี้
เนี่ยไปเล่นได้
สองตานี่ตาที่สอง
ใช่ใช่
สองที่สองตอนที่สองไปเพราะเมื่อกี้ผมเล่นจบเหมือนเห็นตีเต็มอยู่ก็เลยเอ้าก็เลย กดเริ่มเลย
ก็นึกว่าเล่นกับวินเทจ
ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้ใครคนใน ในในเกมอ่ะผมเชิญมามั่วๆในรายชื่อเพื่อนอ่ะใครไม่รู้
อืมอืม
มีรถสปอร์ตนะสามแยกปั๊มน้ำมัน
ครับ
ซี เอ็ม โฟร์
เออ หลุมหลุมอ่ะหลุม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 
Marked a location.
นอนยิงอยู่ สวย
อืมเรียบร้อยโดนหัวไปแป้งนึง มองไม่เห็นเลย
มูก็ปะ
เข้าหัวแล้วไม่แตก
ไป
หาไม่เจอแล้วไกลจัด ไม่มีรถอะ
นอนยิงอยู่ ไปจำมัน
อยากจะไปซ้ำเหลือเกินตรงหลุมอะ
ผม เออ
โอ้ยยิงผม
ยังไง
วายหนีดีกว่า
Marked a location.
ตอนนี้
มัน
ถอยแล้วผมถอยแล้วไม่ไหว
มองไม่เห็น
ไม่มีรถเลยดันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมดันในตัวนี้ ผม
รถ หน้าเลยพอครับก็ไกลไปอะ อืมอืม
ไอ้ตัวเนินนี่ไม่เห็นวะ
ผมไปกระแทกค
มีรถอยู่นะเจ๊ก
อืมกำลังวิ่งไปเอา
ไม่มีรถสี่วะ
นี่มีรถมีรถคอกอ่ะ
Watch out!
รถคอกผมไหมให้จอดเลย
ไม่ใช่สามแยกสามแยก
ำอ้าวเพื่อนไม่รัก
นี่ไงตายแล้ว
ตายแล้ว แปลว่ารอเสาเขานะ
อืมมันอยู่ตัวเดียวปะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ผมว่ามันน่าจะอยู่ตัวเดียวอะ
ยิงใคร
นอกวงไหมอ่ะอย่าอย่าไปแล้ว
ใช่นอกวงผมว่าจะกลับอันเนี้ย
ไปบ้านชุบดีกว่าเจ๊ก
ผมต้องวิ่งกลับ โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยแท็บก่อน
โอ้โหอยู่บ้านจุบอยู่บ้านจุบ
ตรงไหนอะ
โอเค ฟาดชุบเลย
Watch out!
ใช่
นี่เลยผมจะ standby อยู่
มันมีรถอยู่
บอท
ตรงสโมกเนาะ โอ้เขาว่ะเขาก็มีเขาก็มี
มันอยู่ที่จุบนะมันมันจุบนะ
เขาไหนมาร์คหน่อยดิ
พาเมียพาเมีย
หาไม่เจอว่ะบนเขาเก็บการ์ดอ่ะ
ผมรอ
อืม
Help!
อ้าว
อ้าว
ไอ้เหี้ยโอ้มันโดดลงข้างหลัง
บ้านบ้านชุบมีวะ
Watch out!
นี่นี่
ใช่เดี๋ยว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 
นี่อยู่นี่กำลังวิ่งลง
บ้านชุบมีคนวะ ไม่ได้
ไม่เป็นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เข้าบ้านไปแล้วโอเค
เออ
โทษทีโทษที
ไปชุบต่อเลย
ไม่
ผมไม่เห็นผม
ต่อผม
ไอตัว
ชุบ
ไม่เห็นร่ม
นี้มันอืม
ไม่ได้วะ
ไม่เห็นร่มจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอตัวนี้มันเพิ่งชุบลงข้างหลัง
ๆน่าจะ
เออผมว่ามันอยู่ในบ้านเมื่อกี้วิ่งลง
เจ๊กมีรถไหมไปชุบแถวนี้ไม่ได้นะ ชุบแถวนี้ได้ไหมไม่ได้อีก แถวตรงนี้ มีตัวนะเจ๊กมันเฝ้าบ้านอยู่
Marked a location.
ได้เจ๊
แล้วถ้าเสาเนี้ยน่าจะได้
ถอยแล้ว ไม่อยู่แล้ว
ใจ
ยิงผมเกือบตายแม่งเลย
เฮ้อไปดิ
ท่อนของกลับมาเป็นเต็มเต็มที่
เราดอไปเราดอไปซีนึง เฮ้ยมีคนว่ะ
ใช่ผมชุบตรงนี้เนี่ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ผมเคลียร์บ้านนี้
บนแผนมีนะ บนบนแผนมีบนแผนมี
I'm recalling a teammate.
ยิงกันอยู่
โอโอเคชุบตรงนี้นะ
ชุบแล้วชุบแล้ว
โอเคเตะเข้าวงอ่ะ
Thanks.
กระตุกแต่ว่า
เช็คลงไหนดีลงมิดได้ไหม
เอ่อมีมีมีคนมีคนมิดมีคน
ได้แล้ว
ยิงกันอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ดักหน้าวงได้ดักหน้าไปดักไปดักฝั่งนู้นอ่ะดักบ้านสาหร่ายอ่ะได้
มีคนมาชุบวะ
เออลงสามแยกดีกว่า
สามแยกไหนอ่ะ
ไม่ลงไอ้
ไอ้ทำยังไม่ได้เลย
นี่ก่อน
โอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่พูดผิด ลงนี่ลงนี่
มีคนเฝ้าเสาวะ
มี
มีคุณสี่นี่แท็บ
เสา
บ้านเล็ก
เสาไหนครับ
โอเคโอเคเดี๋ยว
เสานี้เลย
พี่เจมส์
นี่ส
เด้
แท็ บสกาแท็บ
Marked a location. I got supplies.
นี่เหรอ
ใช่เสาบ้านน้ำ
อ๋อมาฟ้านะโอเค
มีมีโปรแล้ว
อะเสาบ้านน้ำอะ
โอเค
หาให้แป๊บนึง
มี เจ้าที่แรงวะ
อ๋อดาดฟ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมลองยิงเล่นเดี๋ยว
นี่มาดูในกล่องนี้แท็บมาดูในกล่องปืน
เอ้าไอ้เหี้ยกู
Watch out!
หลัง
ไม่รู้มันไม่ได้เปิด
โอเคครับ
หลังปล่องแอร์เลย เข้าวงเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยซื้อของผิด
หลังปล่องแอร์เลยครับดาดฟ้า
เอ้าหลังยิงเดี๋ยวนะเล่นให้หลัง
ได้ไหมได้
พลาด
เข้าวง
ไหมเอ็มโฟ
คุณที่อยู่ไหนเจ๊
หรือห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นห้องน้ำห้องนี้
ได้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 
Watch out!
ห้องนี้ห้องนี้
อืมไปเอารถเดี๋ยว ไม่วิ่งแล้ว
ไปเล่นบ้านไปเล่นเสาชุบเลยไหม เล่นปราสาทเสาชุบเลยไหม
ได้ได้ ได้
จอดชุบนี่นี่มีคนนะมาฟ้า
กูมาวะ
ไม่เนี่ยจะไปนี่เลยเนี่ย โอนโอนพาซ่าเนี่ย
ประสาทใช่ไหมโอเคโอเค เดี๋ยวผมขับไปรวมเลย
มีรถขี่อยู่ข้างหน้าเจ๊
ไปแล้วไปแล้ว
ผมมีรถอยู่
เดี๋ยวเออ
เข้าวง
ไปเจ๊กเรา
เกมไปได้ไหมเนี่ย
ได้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  มันไม่ดักอะนะ
โอ้โหโคตรตกเลย
ผมไปเลย
อืม โอ้มีว่ะมีว่ะแท็บ
ไอ้เหี้ยแล้วมันดักเลยเลย
มีมี
มีมีมี
จอดเล่นที่ไหนก็ได้
นี่ข้างขวามือเราก็มี
จอดได้นะเจ๊ก
เดี๋ยวเอาเดินหน้าหน้าเนินหน้าเนินหน้า
เออ
เนินหน้านี่ก่อน
ได้ได้ได้
มีว่ะปราสาทมีว่ะ
มีมีมี บ้านขวาเราก็มีนะแท็บบ้านเนี้ยบ้านมาเขียวเนี้ย
Help!
โอ้โหเหี้ยเออเลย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  แม่งมันมันไม่ยอมเข้าวงว่ะ
โอ้ ต่อปิดแล้ว
ไม่น่า ยิง
Watch out!
ของนี่เต็มเลย
มันเลยว่ะ เล่นเลย ตัวอีกไหม กระตุกจังวะ
Awesome.
ไปยิงหกตัวแล้ววะ
อืม
อะไรเนาะมันเป็นเล็กหรือเป็นพลาสติกอะ พลาสติกหรือเป็นเล็ก
อืม
ครับ
เดือดจังเลย
ไม่ตายมันนอนเล่นมานั่นเลย
เดี๋ยวผมต้องช่วยตรงแถบยิงอ่ะเชี่ยมีรถมา
รถผมเปล่า
อ่ะ
รถเจ๊กรถเจ๊ก
รถเออโทษโทษโทษ ผมหลอน
นี่ขนมนี่กินแล้วนะหนู
Marked a location.
มันกินได้ไหม
ชั้นสองจ้าชั้นสองจ้า
อร่อยนะ เจ๊
แท็บชั้นสองเนาะ
อืม
ผมไปรอหน้าบ้านแล้ว
ไม่
ปาระเบิดให้
ไม่มีอะไร
ไม่มี option เนี่ย
ใช่ผมไม่มีอะไรจะปามัน ใช่ไม่มี option เลย
มาหาแท็บตัวหนึ่ง
โอ้ยิงไม่ทันอ่ะ
อยู่ไหนอะตรงไหนตรงไหน
หลังบ้านหลังบ้าน
Marked a location.
ตายแล้ว
ตายยัง
มาทำไปแม่มึง
ตายแล้ว
ตายตัวที่ผมยิงตายแล้ว
โอเคงั้นเหลือ
Help!
อ้าว
โอ้ยในบ้าน อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โอเค
สวย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อยู่อยู่นี่
Watch out!
โดนไฟ
ไม่รู้โดนเปล่า
ถ้าจะโดนอ่ะ
เต้น
สวย
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
Help!
ไม่เรียบไม่ไหว
โอ้โหลูกซอง
โอ้
มันลูกทองนะ
ในหัวเลยลูกซอง
ลูก ลูกสองจบเลยไหม
เออ
อยู่ชั้นไหนอะ
นัดเดียวเดียว
ลูกทองนั้นทำอะไรไม่ได้นะ
หลังกำแพง
หลังบ้าน
แต่ผม
จ้า
หลัง กำแพง
Watch out!
หลังกำแพง หลังกำแพง
มันก็ไม่ดันนะไอ้แค่นี้
คัน
จุบได้นะ
เออได้อยู่
เออให้ให้ให้บนยิงให้
เจ๊กทิ้งยาไว้ให้หนึ่งก้อนเลย
เดียว
ลูกซองลูกซองอย่าดัน
ทิ้งยาไว้ให้หนึ่งก้อน
ลูกซอง
Thank you.
นัดเดียวเกี่ยวกระบี่เลย
Awesome.
ผมโคตรมั่นใจนะเมื่อกี้จังหวะกินนิ่มหงายเกาะสามยังหงายอ่ะ
มันตายแล้วนะตัวหนึ่งอะไม่รู้ตัวไหนตายอ่ะ
ยังอยู่มันยังอยู่
อ้าวตรงเจ็คมีวะตรงเจ๊กนอกวงมันก็ไม่มาแล้วมั้ง
ไม่ออกเลยเหมือนนี่
อ่านั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วข้ามถนนละ
ไม่อะไรเป็นตัวใกล้
หึ
มีตัวใกล้
มาวะ
มันชักระเบิด
อ้าวเห็นเจ๊กเหรอ
อือหือยิงไม่โดนได้ไงวะโอ้
อ้าว
อ้าวเรียบร้อย
สวย
เอ่อแท็บแท็บ
แค้นแค้นแค้น
ฝั่งฝั่ง ฝั่งถนนแท็บมีมาแล้วนะตัวหนึ่งในวงอ่ะมีแล้วแล้วก็อยู่ข้างบน
ข้ามหนึ่งยังไม่ ข้ามมาหนึ่ง
อืมอยู่ซ้ายมือหนึ่งนะ
ระวังโดนยิงได้ตรงนั้นอะตรงนั้นยิงมันเห็นนะตัวที่ยิงเจ๊กอะ
หัวโป
อืมใช่หัวโผล่ผมเคยเจ๊กชุบตรงนี้โดนหัวแตกอะ
มันคอทีละป๊อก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 
อืม
เราจะเอาฝั่งไหนดี
ตกปลาปะมันบ่เนี่ยกำแพง
ออกซ้ายเออออกขวาดีกว่าเอาเอาเนี่ยหินหลังหิน
เนี่ยกำแพงนั่นน่ะนั่นน่ะขวาหิน
อืม
แป๊บ
ออกไงก็โดนอะ
เอ้ย
มันตักระเบิดเลย
เสียดาย
แท่นก็ไม่มี
วงไปทางมันอะ
อืม
ไม่งั้นได้ลุ้นหน่อย
ถือลูกซอง